ารณะอย่างอื่น เช่นผ้าป่าโรงเรียน ผ้าป่าวัดไปเป็นทุนการศึกษา มีหลายจังหวัดเริ่มทำแล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆลพบุรีเราตอนนี้ที่กำลังเดินหน้าแล้วคือโพตลาดแก้ว ที่ท่าวุ้งนะครับ เริ่มทำกิจกรรมคัดแยกขยะแล้ว ในโรงเรียนหลายแห่งก็กำลังเคลื่อนตัวแล้วนะครับ โดยไม่ต้องรอทางราชการนั้นเรื่องขยะนี่นะครับ จะเป็นตัวหนึ่งที่การขยะเต็มสองข้างทางไปหมดเลยนะครับ ผมก็จะชวนหัวหน้าส่วนนะ วันที่ 5 หลังจากการที่ทางราชการ ต้องการให้ลดการทำข้าวนาปรังก็คือมาตรการที่ 1 ก็ดีมาตรการที่ 4 ก็ดีเนี่ยนะครับ เพื่อจะทดลองนะครับ เกษตรกรนั้นจะมีความเสี่ยงอย่างหนึ่ง ถ้าให้เขาทดลองเนี่ยก็ควักเงินตัวเองเนี่ยเขาไม่อยากทดลอง นะครับ แต่ถ้าเรามีเงิน ตั้งต้นให้เขาไปทดลอง ขาดน้ำเจอผู้ว่าบอกอยากได้น้ำผมก็ไปพลิกดูว่าเอาแล้วโครงการที่ทำ5 ล้านบาททำอะไร ลาดซีเมนต์ในวัด ท่านดูครับมันไม่ค่อยไปด้วยกันเลยนะครับ แต่เวลามาเจอผู้ว่าอยากได้น้ำอยากได้น้ำบาดาล แต่พอไปพลิกดูเอาแล้วตอนทำประชาคมเงินไม่ผ่านอำเภอนะครับอำเภอแค่โอนเงินเข้าบัญชีของหมู่บ้าน การจัดซื้อจัดจ้างการตรวจรับเป็นเรื่องของหมู่บ้านทั้งหมดนะครับ ฝากทุกท่านได้ช่วยดูแลด้วยนะครับ ผมก็คงเรียนทุกท่านเป็นข้อมูล 3-4 ประเด็นนี้นะครับว่าวิสัยทัศน์จังหวัด
ประชาคมไปเรียบร้อยแล้วทุกอำเภอนะคะ ซึ่ง เราจะได้รับทราบปัญหาของความต้องการของประชาชน ผู้นำชุมชนทุกอำเภอ และนำสรุปข้อมูลสภาพปัญหาที่ได้มากำหนดแนวทางวิธีการ จัดทำทบทวนหรือเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดลพบุรี กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งแนวทางหลักเกณฑ์